อาณาของสถานกงสุลใหญ่ในปีนี้มีสองท่าน คือ นายแพทย์พนม พึ่งเชิดชู และคุณมาโนช พุฒวันเพ็ญ ณ บัดนี้จะได้เริ่มประกอบพิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดิเรกคุณาภรณ์ ขอเรียนเชิญกงสุลใหญ่ค่ะ ขอเรียนเชิญรองกงสุลใหญ่วารุณี วีรพัฒน์ อ่านประกาศคำสดุดีสำหรับผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์
สถานกงสุลใหญ่ ขอประกาศให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เบญจมดิเรกคุณาภรณ์ให้แก่นายแพทย์พนมพึ่งเชิดชู ด้วยได้กระทำความดีความชอบ อันเป็นประโยชน์สรุปได้ดังนี้ 1. ได้ช่วยเหลือชุมชนไทยในสหรัฐ โดยเป็นผู้บุกเบิกในการก่อตั้งวัดธรรมาราม และได้มีบทบาทในการทำนุบำรุงและเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้มั่นคง และเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ อาทิ จัดงานกฐินหารายได้บำรุงวัด บริจาคเงินส่วนตัวช่วยในกิจกรรมวัดอย่างสม่ำเสมอ เช่นการก่อสร้างห้องเรียนสำหรับเด็กนักเรียนวันอาทิตย์ และเสนาสนะของสงฆ์ ได้เป็นประธานการจัดงานวิสาขบูชานานาชาติ <coughs> ในปีพุทธศักราช 2529 ทำให้ชาวพุทธต่างชาติได้รู้จักกับวัดธรรมาราม 2. ได้มีกิจกรรมร่วมกับชาวต่างชาติ อันเป็นผลต่อการยกระดับบทบาทของคนไทยในสังคมอเมริกัน อาทิ เป็นประธานจัดงาน Asian American Coalition of Chicago เป็นสมาชิกของ Advisory Council to the Governor อันเป็นช่องทางให้ได้ช่วยคนไทยและคนเอเชียทั่วไป ได้มีโอกาสในการหางานและการประกอบอาชีพ 3. ได้ช่วยเหลือสังคมไทยในประเทศไทย กล่าวคือได้เป็นประธานโครงการไทยอิลลินอยส์อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปี ซึ่งมีจุดประสงค์ช่วยเหลือเด็กไทยที่ด้อยโอกาสในประเทศไทย ให้มีโอกาสได้เรียนเหมือนเด็กทั่วไป ช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติ และเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ทำงาน ตั้งแต่แรกเริ่มในการรณรงค์นำทัพหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์กลับประเทศไทย จนประสบผลสำเร็จในปลายปีพุทธศักราช 2531 ในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งคุณาภรณ์ แก่นายแพทย์พนม พึ่งเชิดชู ขอเชิญนายแพทย์พนมรับพระราชทานเครื่องราชค่ะ